เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวน บรรยากาศดีพื้นที่กว้างครับทำไร่ทำสวนทำฟาร์มสบายเลยพื้นที่ถึงสี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบหกตารางวาครับสี่ไร่กว่าขายเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง พื้นที่เยอะ บรรยากาศดีทำเลดีใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนใกล้วัดมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยว น้ำไฟพร้อมครับแล้วก็ยังมีแท้งน้ำสำรองให้ด้วยมีบ่อน้ำครับเลี้ยงหอยกันได้ครับนี่เป็นบ่อเลี้ยงหอยบ่อเลี้ยงปลาก็มี มีห้องเก็บของแล้วก็มีสวนด้วยนะครับเป็นสวนมะนาว แล้วมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยต้นไผ่ต้นอย่างอื่นต้นกล้วยเยอะครับสระน้ำปลูกบัวเลี้ยงปลาได้มีมุมพักผ่อนด้วยครับ ศาลาใต้ร่มไม้ไว้นั่งเล่นกันชิวๆสวนมะนาวก็ต้นใหญ่แล้วครับเก็บผลผลิตได้แล้ว เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามไม่เบี้ยวไม่เอียงครับ มีเพื่อนบ้านครับใกล้ตลาดใกล้คลองส่งน้ำ บรรยากาศดี พื้นที่เยอะราคาคุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่อำเภอชุมแพครับตำบลวัดลาดหินอำเภอชุมแพชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเข้าเป็นถนนดินครับเข้ามาไม่ไกลครับเข้าจากถนนดินมาไม่ไกล สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ